ทีนี้ยังอยู่ในเรื่องของโควิด-19 นะครับมาดูในเรื่องของสิทธิ์ของการรักษาสิทธิ์ต่างๆผ่านระบบ telemedicine นะครับช่วงนี้เศร้าหนุ่ยรออยู่แล้วนะครับไปติดตามกันในช่วง
แหลงสักหิ้ดสะกิดเท้าครับ
แหลงสะคิดสะกิดข่าวครับ
แหลงสะคิดสะกิดข่าว สปสช.เผย ผู้ป่วยกลุ่มสีเขียว สิทธิบัตรทองและข้าราชการ รักษาโควิดผ่าน telemedicine อาการเข้าเกณฑ์ได้รับยาส่งถึงบ้านแน่นอนจ้า สวัสดีจ้า ต้องบอกว่าจากสถานการณ์โควิด-19 เนี่ยนะที่จำนวนผู้ป่วยโควิด-19 เพิ่มสูงขึ้นในตอนนี้สปสช.เขาก็เลยจัดระบบการดูแลผู้ป่วยโควิด-19 เพิ่มเติมเพื่อเสริมกำลังช่วยแบ่งเบาภาระของโรงพยาบาลและก็เป็นอีกหนึ่งทางเลือกในการรับบริการแก่ประชาชนโดยสปสช.เขาก็ได้ร่วมมือกับผู้ให้บริการระบบการแพทย์ทางไกลหรือว่า telemedicine ในจำนวน3รายได้แก่แอปพลิเคชันหมอดีแอปพลิเคชัน Good Doctor และก็แอปคลินิกจ้าซึ่งผู้ป่วยโควิด-19 เนี่ยนะที่ลงทะเบียนเข้ารับการบริการในช่องทางนี้ก็จะได้รับการดูแลที่มีมาตรฐานได้พบแพทย์ผ่านระบบออนไลน์ได้รับยารักษาตามอาการแล้วก็ในกรณีแพทย์มีความเห็นว่าอาการเข้าเกณฑ์ที่ได้รับยาฟาวิพิราเวียหรือว่าโมนุนพิราเวียเนี่ยนะก็จะได้การจัดส่งยาให้ถึงที่บ้านโดยเป็นยาที่ได้รับการสนับสนุนจากกระทรวงสาธารณสุขทางนี้เนี่ยนะพื้นที่การดูแลของแต่ละแอปก็จะแตกต่างกันซึ่งแอปคลินิกเนี่ยนะก็จะรับดูแลทางผู้ป่วยโควิด-19 กลุ่มอาการสีเขียวและก็ผู้ป่วยโควิด-19 ที่เป็นกลุ่มเสี่ยง608โดยให้บริการทั่วประเทศเลยนะจ๊ะส่วนแอปหมอดีแล้วก็แอป Good Doctor เนี่ยนะเขาก็จะดูแลผู้ป่วยโควิดอาการสีเขียวแต่ว่าไม่รับกลุ่ม608และก็ดูแลเฉพาะในพื้นที่กรุงเทพมหานครแล้วก็ปริมณฑล5จังหวัดได้แก่นนทบุรีปทุมธานีนครปฐมสมุทรปราการและก็สมุทรสาครนะจ๊ะส่วนการให้บริการขณะนี้เนี่ยนะต้องบอกว่าครอบคลุม2สิทธิการรักษาแล้วจากเดิมเนี่ยนะเขาดูแลเฉพาะผู้ป่วยบัตรทอง30 บาทหรือว่าสิทธิหลักประกันสุขภาพแห่งชาติโดยกรมบัญชีกลางก็ได้ออกหลักเกณฑ์รองรับเพื่อให้ข้าราชการและก็ครอบครัวที่ป่วยโควิด-19 ลงทะเบียนรักษาแบบ telemedicine กับ3แอปพลิเคชันได้เช่นกันนอกจากช่องทาง telemedicine แล้วเนี่ยนะที่ดูแลผู้ป่วยโควิดสิทธิบัตรทองแล้วก็สวัสดิการข้าราชการแล้วสปสช.เขาก็ยังจัดระบบเสริมอื่นๆเช่นการไปรับยาที่ร้านยาแค่บ้านที่เข้าร่วมโครงการนะจ๊ะเพราะฉะนั้นใครรู้ตัวตัวเองเป็นผู้ป่วยโควิด-19 กลุ่มอาการสีเขียวก็สามารถรับยาได้ตามที่น้องสาวหนุ่ยบอกไปนะจ๊ะ บ๊ายบาย